เรื่องนี้อาจจะใกล้ตัวเราหลาย ๆ คนไม่ว่าจะอยู่พื้นที่ไหน ถ้าเป็นคนชอบรับประทานอาหารไทย
ครับ
หอมแดงเป็นส่วนหนึ่งของการปรุงอาหารหลาย ๆ ประเภทในอาหารไทยเรานะคะ แต่ว่าราคาตอนนี้เนี่ยตกต่ำค่อนข้างจะมากทีเดียว ทางเกษตรกรเขาก็เลยออกเข้ามาร้องเรียนความเดือดร้อนกับทางวุฒิสภานะคะ ว่าให้ช่วยแก้ไขปัญหานี้หน่อยเถอะโควิด -19 ก็ซ้ำเติมพอแรงแล้วพ่อค้าคนกลางกดราคาอีก คือราคาเนี่ยเหลือเลขหลักเดียวเลยทีเดียวนะคะ
อ๋อ
ต่อกิโลกรัมก็คือเหลือ 8 บาทต่ำสุด สูงสุด 12 บาทในช่วงนี้นะคะ จากเดิมในช่วงเวลาเดียวกันของทุกปี จะขายได้อยู่ที่ประมาณ 20-25 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ โดยเรื่องนี้ค่ะ นายแพทย์พลเดชปิ่นประทีปค่ะ สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะประธานคณะอนุกรรมาธิการการมีส่วนร่วมของประชาชนของทางวุฒิสภาค่ะ ก็เป็นผู้รับยื่นหนังสือจากนายวิชัยมีชำนาญ ซึ่งเป็นตัวแทนเกษตรกรอำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมินะคะ ร้องเรียนกรณีราคาหอมแดงตกต่ำอย่างที่บอกไปว่าจากกิโลกรัมละ 20-25 บาท เหลือกิโลกรัมรับซื้ออยู่ที่ 8-12 บาทเท่านั้นเอง นอกจากโควิด -19 จะซ้ำเติมแล้วเนี่ยพ่อค้าคนกลางยังกดราคาอีกไม่ไหวแล้วจริงๆ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่มาร้องเรียนในพร้อมๆกันก็คือขอให้ช่วยเหลือค่ะ ถึงกรณีที่กรมป่าไม้เนี่ยขอคืนพื้นที่ทำกินของชาวบ้านห้วยไฮที่อำเภอหนองบัวระเวที่ชัยภูมิเช่นกัน คือทางกรมป่าไม้บอกว่าเอาไปใช้ประโยชน์แต่ว่าพี่น้องประชาชนเขาก็ได้รับความเดือดร้อนนั่นแหละค่ะ ทางคุณหมอพลเดชบอกว่าทางวุฒิสภาเนี่ยเขามีโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ลงพื้นที่พบปะแล้วก็รับฟังความเดือดร้อนของประชาชนทุกภูมิภาคอยู่ แต่ว่าถ้าทนไม่ไหวขึ้นมาร้องเรียนกันถึงกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะรับเรื่องดังกล่าวไว้ล่ะค่ะ แล้วก็จะส่งให้คณะกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องที่จะพิจารณาแล้วก็ดำเนินการช่วยเหลือต่อไป